นี่คือภาพความสุขที่เราคนไทยทุกคนอยากให้เกิดเป็นประจำทุกปีแต่ด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปเราอยากส่งต่อความสุขและความห่วงใยให้คุณได้ฉลองเทศกาลสงกรานต์ด้วยสติเพราะระยะห่างไม่ใช่ระยะทางที่จะขวางกั้นความสุขมาสนุกไปกับ เอ็ม วี นี้ผ่านจอในมือถือเป็นความสนุกที่ปลอดภัยในวิถี Thailand Only
เฮีย NESCAFÉ กระป๋องหนึ่ง กระบอกฉีดน้ำนี่นะ
หมดแล้ว
แล้วเนี่ยเฮีย สักตื่นนะพี่
ตื่นด้วยสติ กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยกระผมจื้นชวนแต๊ดเฮ้ยแจ๊ดชวนตื่นเฮ้ยแจ๊ดชวนตื่นเฮ้ยถูกแล้วก็ในวาระดิถีสวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้ขอให้ทุกท่านมีสติใช้ชีวิตด้วยความตื่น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 กันด้วยสติกันด้วยสติกันด้วยสตื่น ตื่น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 กันด้วยสติกันด้วยสติเอาซักตื่น ตื่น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 
ตื่นกันเถิดคนไทยอย่ามัวหลับไหลตอนขับรถบทจะพักจากการงานเดินทางกลับบ้านอย่าย่อท้อกลับเถิดนะทุกคนรอให้คุณเดินทางอย่างปลอดภัยไม่ว่าทิศทางใดเขาจงอวยชัยด้วยการตื่น
ตื่นหนึ่งตื่นมาล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าตักบาตรทำบุญตื่นสองจับจองหน้าตักผู้ใหญ่พร้อมพักตักน้ำรดหัวตื่นสามเล่นน้ำออนไลน์ยุคนี้ทำได้สบายใจทั้งครอบครัวตื่นสี่เมาไม่ขับนะครับพี่ชีวิตนี้มีความหมายอย่าชิบหายเพราะสุราตื่นห้าในเวลามุ่งมั่นเดินทางหันษากลับไปล่าฝันเช็คกระจกเช็คลมยางเติมน้ำมันปิดกุญแจตบเน็กกาแฟสักป๋องล่อไปท่องเที่ยวกันไป
ตื่นทุกตื่นไม่เท่าตื่นด้วยสติตื่นแล้วทำสิ่งสิ่งที่คิดสิ่งที่ฝัน หนึ่งสมองสองมือสองขาลุกขึ้นมา แล้วฝันนั้นด้วยตัวเอง
สาดจังหวะความสนุกผ่านบทเพลงสาดออนไลน์ไม่ยำเกรงคลื่นเครงวันสงกรานต์สาดความสุขสาดความหนุกสาดความมันสาดความคิดสร้างสรรค์ให้ใจมันมีสติสร้างสรรค์ใส่หัวใจให้มีให้ทุกดิถีทุกๆปีไปสงกรานต์นี้โอกาสดีปีใหม่เราขอสาดแรงใจปลุกคนตื่นขึ้นมาทำเอ้า ตื่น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 กันด้วยสติกันด้วยสติกันด้วยสตื่น ตื่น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 กันด้วยสติกันด้วยสติสดชื่นสักตื่น อาจังหวะนี้ขอเรียนเชิญคุณสติ
เฮ้ย คุณสันติ
มาเรียกสติให้คนไทยไม่ว่าจะทำอะไรมีฝันยากแค่ไหนขอให้ทุกคนจงตื่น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 
ตื่นเถิดคนไทยอย่านอนหลับไหลอยู่ในฝัน ตื่นขึ้นมาให้เร็วพลันมุ่งหน้าตามฝันที่หลงไหลอย่าหวั่นกลัวอะไร ฝันจะยากแค่ไหน ขอให้ใจคุณตื่นลุกขึ้นมาทำ
ตื่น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 
เพราะทุกฝันนั้น
มันต้องทำตอนตื่น
ตื่นตื่น
มีสติตื่นทำได้ทุกอย่าง เริ่มเลยสงกรานต์นี้ รักษาระยะห่างสาดความสนุกกันเฉพาะในจอ โดยการแชร์ เอ็ม วี นี้ต่อเพื่อส่งความรักความห่วงใยให้คนในครอบครัว และคนที่คุณรัก สวัสดีปีใหม่ไทย ตื่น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  ตื่นกันด้วยสติกันด้วยสติสดชื่นสักตื่น